ทั่วโลกยังคงจะเกิดความวุ่นวายโควิด สิบเก้า ยังคงติดอย่างหนักในอินเดียตอนนี้ติดไปอันดับหนึ่งของโลกสหรัฐอเมริกายังคงไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ ถึงแม้ว่าชิโนแวคของจีนนะครับจะยืนยันแล้วว่าสามารถป้องกันการตายได้จริงและป้องกันโควิด สิบเก้า ได้จริงแต่ก็จอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะครับก็เริ่มมีการเจอปัญหาเดียวกันคือมีคนเกิดลักษณะของอาการภูมิแพ้นะครับฉีดเข้าไปและมีผลข้างเคียงอย่างไรก็ตามเรื่องนี้อยู่ในระหว่างการพิสูจน์แต่ผมยืนยันในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองว่า วัคซีนที่ดีที่สุดคือจอห์นสันแอนด์จอห์นสันณเวลานี้ นะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะฮะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศวันนี้เรามาสตาร์ทประเด็นร้อนๆนะฮะซึ่งต้องยอมรับว่าสถานการณ์ทั่วโลกขณะนี้น่าจับตามองทั้งเรื่องโควิด สิบเก้า และความขัดแย้งที่กำลังเกิดขึ้น เกิดเรื่องโอลหม่านเกิดขึ้นฮะผู้หญิงสาวบุกป่วนปีนรถเทสลากลางงานมอเตอร์โชว์นะครับเจ้าของเทสลารายหนึ่งปีนขึ้นไปบนรถยนต์คันหนึ่งบริษัทผู้บุกเบิกยานยนต์ไฟฟ้าแห่งนี้ที่จอดอยู่ภายในเซี่ยงไฮ้ มอเตอร์โชว์นะครับในวันเปิดงานในช่วงต้นสัปดาห์สร้างความแตกตื่นแก่บรรดาผู้ร่วมงานก่อน อาสุดท้ายจะถูกเจ้าที่รักษาความปลอดภัยลากออกไปนะครับคลิปวิดีโอที่มีการเผยแพร่ในโซเชียลมีเดียเป็นผู้หญิงสวมเสื้อสีขาวสกรีนข้อความภาษาจีนว่าเบรกการสูญเสียการควบคุมปีนขึ้นไปบนรถเทสลา สามสีแดงนะครับซึ่งจอดอยู่บริเวณบูธของเทสลาภายในอาคารมอเตอร์โชว์นะครับสร้างความตกใจโอลหม่านแก่ผู้ที่มาร่วมงานเป็นอย่างมาก มีการพิพากษาออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับต้องไปรับโทษในคุกสำหรับคณะลูกขุนตัดสินให้ตำรวจผิวขาวจับจอร์จฟลอยด์นะครับจนกระทั่งเสียชีวิตนั้นมีความผิดตามกฎหมายฐานฆาตกรรม เดเร็ก ซอวินอดีตตำรวจเมืองมินิอาโปลิสนะฮะถูกพิพากษาว่ามีความผิดฐานฆาตกรรมระหว่างการจับกุมจอร์จฟลอยด์ จุด เปลี่ยนสำคัญทางประวัติศาสตร์การเหยียดสีผิวสหรัฐอเมริกาทำให้เกิดกระแสกรนด่าประนามแนวทางปฏิบัติต่อคนอเมริกันผิวดำและเกิดการชุมนุมประท้วงนะครับลูกขุนกว่า สิบสอง คนชี้ว่ามีความผิดทุกข้อกล่าวหาในนั้นรวมไปถึงการฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแต่ไม่ได้ไตร่ตรองไว้ก่อนทำร้ายจนถึงแก่ความตายซึ่งมีการสอบปากคำไป สี่สิบสาม ปากเป็นเวลากว่า สาม สัปดาห์ นะครับซึ่งตอนนี้ก็มีการพิพากษา ซึ่งจำคุกบุก กลับมากังวลกันอีกรอบเรื่องวัคซีนของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันฮะผู้ควบคุมกฎของ อี ยู นะครับพบวัคซีนของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันโยงลิ่มเลือดอุดตันนะครับแต่แนะนำเดินหน้าใช้ต่อไปได้ นะครับคณะ ผู้ คุมกฎระเบียบด้านยุโรปนะครับพบความเป็นไปได้เรื่องความเชื่อมโยงระหว่างวัคซีนโควิด สิบเก้า ของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันกับลิ่มเลือดอุดตันในวัยผู้ใหญ่ ที่เข้ารับการฉีดวัคซีนตัวดังกล่าวในสหรัฐอเมริกาแต่สนับสนุนให้ใช้ต่อไประบุประโยชน์ในภาพรวมของมันมีมากกว่า ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นและเขาเน้นย้ำนะครับบอกว่าเคสเหล่านี้พบยากมากและเคสส่วนใหญ่มากๆของวัคซีนคือการป้องกันการเสียชีวิตและล้มเหลว ในเรื่องของอาการที่รุนแรงจนเข้าถึงโรงพยาบาลนะผู้อำนวยการสำนักงานยายุโรปกล่าวแบบนั้น ราคาน้ำมันตอนนี้ดิ่งกลับมาลงนะครับหลังจากพุ่งสูงขึ้นนะครับอินเดียเริ่มล็อกดาวน์บางพื้นที่หุ้นสหรัฐอเมริกาดิ่นแรงนะฮะทองคำปิดบวก นะครับราคาน้ำมันขยับลงเกรงว่าวันอังคารนะครับเรื่องของอินเดียชาติผู้บริโภคพลังงานรายใหญ่ที่สุดอันดับสามของโลกอาจจะกำหนดความเข้มข้นขึ้นท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ส่วนวอลล์สตรีทปิดลบนะครับตามแรงฉุดของหุ้นภาคการเดินทางขณะที่การเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นผลักทองคำขยับขึ้น บิ๊ก ยู เอ็น นะครับรบเร้าอาเซียนนะครับเพิ่ม ทบทวนบทบาทพม่าหลัง อี ยู นะครับ sanction รอบใหม่นะครับผู้นำทหารกับเรื่องของธุรกิจของพม่า นะครับประเทศอาเซียนจัดการประชุมระดับผู้นำจากกรุงจาการ์ตานะครับโดยประเด็นหารือคือวิกฤตในพม่าแต่พลเอกประยุทธ์ไม่เข้าร่วม และเปิดเผยว่าจะส่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศหรือดอนเข้าไปแทน ซึ่งก็มีอีกหลายชาติเช่นเดียวกันขณะที่เลขาธิการคนปัจจุบันอดีตเลขาธิการของ ยู เอ็น ต่างเรียกร้อง ให้ประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ใช้ความพยายามเพิ่มเติมในการคลี่คลายสถานการณ์ด้าน อี ยู ก็มีการประกาศมาตรการ sanction รอบใหม่ครอบคลุมทหารสิบคนและธุรกิจสองแห่งที่ครอบคลุมโดยกองทัพพม่า อินเดียเริ่มมีการประกาศล็อกดาวน์อย่างเป็นทางการในเมืองหลวงอีกรอบใหม่นะครับหลังยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายวันพุ่งทำสถิติโลกเลยทีเดียว นะครับยุโรปเตรียมทบทวนความปลอดภัยวัคซีนจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะครับในวันอังคารเพื่อจะคลี่คลายความกังวลเกี่ยวความเชื่อมโยงวัคซีน มีข้อเด่นตรงฉีดเข็มเดียวอยู่ในการเกิดอาการลิ่มเลือดอุดตันด้านอินเดียประกาศเริ่มฉีดวัคซีนให้กับประชาชนวัยผู้ใหญ่ทุกคนต้นเดือนหน้าเพื่อสยบการแพร่ระบาดระลอกใหม่ หลังผู้ติดเชื้อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านมา สองแสนห้าหมื่น กว่ารายซึ่งถือว่าเป็นสถิติรายวันสูงสุดในโลกนะครับ วันที่หกติดต่อกันจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มสูงขึ้น สองแสน คนและที่สหรัฐอเมริกาแม้มีความคืบหน้าในการฉีดวัคซีนแต่หมอใหญ่ทำเนียบขาวเตือนสถานการณ์ยังอยู่ในลักษณะที่ล่อแหลม เกิดเรื่องนะครับเป็นอุบัติเหตุขึ้นมารถเทสลาไม่มีคนขับหลุดโค้งนะครับ ระเบิด ท่วมนะครับดับคาที่สองรายลีออน มัสยืนยันนะครับความผิด ออโต้ไพลอต รอยเตอร์กับเอเจนซี่นะครับรายงานว่าตำรวจเท็กซัส ได้หมายค้นบริษัทเทสลานะครับเพื่อค้นหาข้อมูลจากอุบัติเหตุเทสลารุ่น S เพิ่งวิ่งหลุดโค้งพุ่งชนต้นไม้จนไฟลุกไหม้ เสียชีวิตสองรายในย่านเมืองฮุสตันนะครับแต่สุดอึ้งไร้เงาคนขับ หลังพวงมาลัยแต่ลีออน มัสนะครับ ซี อี โอ เทสลาปฏิเสธไม่ใช่ความผิดของคนขับอัตโนมัติ นะครับเจ้าที่ระดับสูงของเท็กซัสแถลงกับรอยเตอร์คาดว่าจะมีตำรวจนำหมายค้นไปค้นบริษัทเทสลาเพื่อหาข้อมูล ประธานาธิบดีนะครับดีซาร์นะครับดับในการต่อสู้กับกลุ่มกบฏนะครับหลังเพิ่งชนะการเลือกตั้งลูกชายสืบทอดอำนาจต่อนะครับ รอยเตอร์กับ เอ พี นะครับรายงานว่ากองทัพประกาศอย่างเป็นทางการว่าผู้นำ อาดิสเบบีนะครับวัย หกสิบแปด ปีเพิ่งถูกประกาศชื่อชนะเลือกตั้ง อย่างเป็นทางการเสียชีวิตแล้วระหว่างการเยือนสนามรบแนวหน้า สู้กลุ่มกบฏ ภาคเหนือนะฮะเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาบุตรชายมหามัด คาดคานะครับประกาศชื่อเป็นประธานาธิบดีรักษาการต่อรัฐบาลและ สภานิติบัญญัติแห่งชาติถูกยุบประกาศเคอร์ฟิวกองทัพนะครับสัญญาจัดการเลือกตั้งใหม่ในอีก สิบแปด เดือนข้างหน้า ควีนอลิซาเบธนะครับฉลอง พระราชสมภพวัย เก้าสิบห้า พรรษาตามลำพังนะครับ เจ้าชายเฮนรี่เสด็จกลับสหรัฐอเมริกาเป็นที่เรียบร้อย สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่สองนะครับแห่งสหราชอาณาจักรประทับเพียงลำพังพระองค์อย่างไร้วันเฉลิมฉลองวันพระราชสมภพครบ เก้าสิบห้า พรรษา ที่ไม่เป็นทางการหลังอังกฤษยังคงถวาย ความอาลัยแต่เจ้าชายฟิลิปดรุกแห่งอลิมบระนะครับขณะที่ เจ้าชายเฮนรี่พระราชธิดานะครับมีรายงานเสด็จกลับถึงสหรัฐอเมริกาเพื่อประทับร่วมกับ พระชายาเมแกนมาร์เคิลที่กำลังตั้งพระครรภ์ที่มอนเตซิโตนะครับรัฐแคลิฟอร์เนียในฝรั่งเศสเกิดความโกลาหลและสุดแสบมากนะครับผู้ชุมนุมประท้วงส่งกางเกงในให้นายกรัฐมนตรีเอ็มมานูเอลมาครองนะฮะประท้วงรัฐสั่งปิดธุรกิจช่วงโควิด สิบเก้า นะครับ ชองคาสเทคนะครับนายกรัฐมนตรีของฝรั่งเศสเตรียมนะครับได้รับกางเกงในที่จะไหลบ่าในสัปดาห์นี้ หลังห้างร้านต่างๆฮะถูกสั่งปิด จะส่งมันถึงผู้ประกาศนะครับเพื่อตอกย้ำถึงความยากลำบากถึงบรรดาธุรกิจขนาดเล็กต้องเผชิญในระหว่างมาตรการการล็อกดาวน์สกัดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ กางเกงในจำนวนมหาศาลกำลังไหลบ่านะครับเข้าไปหานายกรัฐมนตรี ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครองยังโชคดีที่ไม่ได้รับกางเกงในครั้งนี้ซึ่งเป็นหลักคิดในเรื่องของ democracy หรือประชาธิปไตยในฝรั่งเศส กลับมีความหวังกันอีกรอบหนึ่งนะครับผลการศึกษาจริงพบวัคซีนซิโนแวคป้องกันการตายได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซิโนแวคของจีนมีประสิทธิภาพป้องกันการติดเชื้อไม่แสดงอาการถึงร้อยละหกสิบเจ็ดข้อมูลจากการศึกษานะครับขนาดในโลกจริงที่ชิลีที่มีการเผยแพร่นับเป็นการวิจัยผลบวกสำคัญของวัคซีนตัวนี้ซึ่งอยู่ภายใต้การพินิจพิเคราะห์อย่างละเอียดเกี่ยวกับระดับการป้องกันของมันต่อวัคซีนก่อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ เรื่องราวการต่างประเทศที่น่าสนใจนะครับต้องยอมรับว่าในเชิงงานวิเคราะห์ขณะนี้ความวุ่นวายทั่วโลกกำลังเกิดขึ้นในแอฟริกาเกิดการจลาจลวุ่นวาย นะครับเกิดขึ้นจนเป็นที่มาของประธานาธิบดีนั้นก็เสียชีวิต นะครับเหตุการณ์ที่น่าสนใจคือการชุมนุมประท้วงนะครับที่เกิดขึ้นในฝรั่งเศสฝรั่งเศสมีการล็อกดาวน์ธุรกิจต่างๆได้รับผลกระทบเพราะมีคนติดเชื้อโควิด สิบเก้า กว่า สี่หมื่น คน เขาใช้วิธีการตอบโต้ด้วยการส่งกางเกงในให้กับนายกรัฐมนตรีเอ็มมานูเอลมาครองรอดไปเพราะว่าคราวนี้นายกรัฐมนตรีได้มีการประกาศไม่ใช่ประธานาธิบดีสถานการณ์ในพม่าตอนนี้ อี ยู ก็ทำการคว่ำบาตรได้เรียกร้องสหภาพให้ องค์การสหประชาชาติทำการคว่ำบาตรสหรัฐอเมริกาเพิ่มเติมการคว่ำบาตรครั้งนี้เป็นการอายัดทรัพย์ของนายทหารของพม่านะครับที่ขึ้นกับมินอ่องหลายขณะเดียวกันก็มีการเรียกร้องมีการกดดัน นะครับพม่าเพื่อที่จะไม่ทำการรับรองรัฐบาลที่มาจากการรัฐประหาร ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับการอายัดทรัพย์การกดดันการคว่ำบาตรกับพม่าจนถึงขณะนี้ยังไม่ได้ส่งผลกระทบทำให้สถานการณ์ในพม่าดีขึ้นการเจรจานะครับยังไม่มียังคงมีการเผชิญหน้ากันทั้งสองฝ่ายนะครับระหว่างผู้ชุมนุมกับกลุ่มทหารในขณะที่กลุ่มกะเหรี่ยงก็ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่าจะดำเนินการต่อสู้กับทหารพม่าในทุกรูปแบบซึ่งตอนนี้ก็มีการทิ้งบอมแล้วก็ทำให้มีทหารกะเหรี่ยงเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ประชาชนก็หลบหนีเข้ามายังฝั่งไทยในเรื่องของรถเทสลานะครับซึ่งตอนนี้ปรากฏว่าเกิดเรื่องอลหม่านเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาลาม ไปถึงผู้หญิงขึ้นไปปีนบนรถในประเทศจีนเรื่องเทสลาตอนนี้มีคู่แข่งที่สำคัญคือหัวเว่ยหัวเว่ยก็จะทำธุรกิจ นะครับทำการต่อสู้กับเทสลาด้วยนะฮะหลังจากที่สหรัฐอเมริกามีการกีดกันทางการค้าเรื่องของ ห้าจี ไม่ให้หัวเว่ยนั้นเข้ามาดำเนินธุรกิจในฝั่งสหภาพยุโรปอ้างเรื่องของความมั่นคง อย่างไรก็ตามในเชิงสถิติหลังจากวันที่ สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียงและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองกำลังเกิดขึ้นอย่างน้อยเราเห็นแล้วนะครับในฝั่งของแอฟริกาเกิดการเปลี่ยนแปลงในอังกฤษเองนะฮะก็มีคนเสียชีวิตฮะเจ้าชายก็เสียชีวิต โดยภาพรวมสถานการณ์จะเป็นอย่างไรในเชิงสถิติทั่วโลกยังคงจะเกิดความวุ่นวายโควิด สิบเก้า ยังคงติดอย่างหนักในอินเดียตอนนี้ติดไปอันดับหนึ่งของโลกสหรัฐอเมริกายังคงไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ ถึงแม้ว่าชิโนแวคของจีนนะครับจะยืนยันแล้วว่าสามารถป้องกันการตายได้จริงและป้องกันโควิด สิบเก้า ได้จริงแต่ก็จอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะครับก็เริ่มมีการเจอปัญหาเดียวกันคือมีคนเกิดลักษณะของอาการภูมิแพ้นะครับฉีดเข้าไปและมีผลข้างเคียงอย่างไรก็ตามเรื่องนี้อยู่ในระหว่างการพิสูจน์แต่ผมยืนยันในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองว่า วัคซีนที่ดีที่สุดคือจอห์นสันแอนด์จอห์นสันณเวลานี้ นะครับเพราะว่าฉีดอยู่เข็มเดียวราคาถูกที่สุดและและที่สำคัญที่สุดก็คือว่ามีการเตรียมการไว้ล่วงหน้า ก่อนที่จะมีการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ด้วยซ้ำไป นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
รู้ว่าเธอเหนื่อยล้าไม่เหลือเวลาพักผ่อน บทชีวิตยิ่งกว่าละครตอนใด วันที่เมืองสับสน ผู้คนแสนไว้วัน มีแต่เธอเท่านั้น ที่ยังสู้ยืนยัน แม้ไม่เห็นหน้าตา เพราะเธอสวมหน้ากาก แต่เราเห็น หัวใจภายในงดงาม อาวุธคือความรู้ ความรักคือการให้ ยืนหยัดต้านภัยร้ายปกป้องประชาชน ฝากความหวังดี ไปกับสายลม ส่งความชื่นชม ไปถึงพวกเขา เหล่าผู้กล้าหาญความหวังของพวกเรา นักสู้ชุดขาว นักรบเสื้อกาว